แม่ป้อมสอนลูกนะคะ แม่ป้อมสอนลูกเรื่องความรักนะคะ ทำรักยังไงไม่ให้เป็นทุกข์นะคะ รักยังไงให้มีความสุขนะคะ การที่เราจะมีแฟน การที่เราจะรักใครสักคนนะคะทำอย่างไรถึงจะแบบไม่เสียใจนะคะ การที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายๆที่คนเรา อาจจะเจอกันปุ๊บถูกชะตาปั๊บแล้วก็ชอบกันคบกันมีความรักนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะ การเลือกคู่ชีวิตอ่ะมันต้องใช้เวลานะคะ ไม่ใช่ ว่าเจอปุ๊บ รักรักรักอาจจะเป็นแค่แบบคลั่งรักอะไรเงี้ยรักแล้วก็หลงแล้วก็อยู่กันไปก็เซ็งๆแล้วก็เลิกกันไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะ แบบบาง เลือกคู่ยังไงเนาะเลือกคู่ยังไง อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆนะคะ ก็คือ เราจะเลือกคนที่รัก ไม่ใช่แค่การคำพูดนะคะ คือการแสดงออกนะคะ ใส่ใจดูแลตั้งแต่เสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราจะคบใครก็จะแต่งงานกับใครจะอยู่กับใครเนี่ยมันถึงต้องใช้เวลาค่ะเพราะช่วงแรกๆอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นอาจจะแบบ ท่าแท้ยังไม่เปิดเผยถ้าเราคบกันไปหลายๆปีเข้าเนี่ย เราจะเริ่มรู้เขารู้เรา นะคะ ความดีความไม่ดีก็จะเริ่มออกมาคุณรับฉันได้ไหมฉันรับคุณได้ไหมขนาดเลือกแล้วเฟ้นแล้วนะคะ บางทีก็ยัง คบรับกันไม่ได้ในตอนที่อายุมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะก็เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือก คู่เนี่ยเราก็ต้องใช้เวลานะคะใช้เวลามากๆก็คนที่เสียสละให้เราได้คนที่ดูแลเราได้คนที่รอเราได้คนที่เป็นห่วงเป็นใยเราคิดถึงเราก่อนคิดถึงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะหาค่อนข้างที่จะยากมากนะคะก็จะเลือกคนที่เขารักเรามากกว่าที่เรารักเขาเพราะเรารักเขาเราต้องวิ่งตามเขาทั้งชีวิตเลยนะคะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะลูกๆ